สวัสดีค่ะน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะ
What is cathedral?
วันนี้พี่จุ๋มมาอีกแล้วนะคะ จุ๋ม UK นะคะ วันนี้พี่จุ๋มจะพามาเดินเล่นนะคะ ก็เข้าไปเดินเล่นกันที่ town นะคะ แล้วก็ก็จะพาไปดูต้นคริสต์มาสของประเทศอังกฤษนะคะ ว่าเขาตกแต่งกันยังไงสวยๆน่ารักนะ ตอนนี้มาพี่จุ๋มมานั่งทานกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่จุ๋มก็จะพามาเดินที่เมืองที่ town นะคะ ที่เมืองโซลสบรีนะคะ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ที่น่าอยู่ของทางใต้ของประเทศอังกฤษค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาตามล่าต้นคริสต์มาสกันนะคะ เราเห็นแล้วนะคะหนึ่งต้นมาดูกันเลยค่ะ
เห็นไหมคะต้นแรกเรามาดูว่าที่นี่มีกี่ต้นนะคะ
สวย มากๆ เดี๋ยวลูกชายพี่จุ๋มจะบอกนะคะว่าสถานีเขาเรียก ว่าอะไรนะคะหนึ่ง
Cathedral slash Spire.
Well done. Again, that's loud.
สอง สาม
Lower.
Cathedral.
นี่นะคะที่นี่เขาก็จะเรียกว่า Salisbury นะคะ Castle นะคะ Welcome นะคะ
Um, in the middle. The bird. I can see the letter.
สวยมากๆนะคะที่นี่นะคะ มาแล้วค่ะ ต้นคริสต์มาส อันที่สองของพี่จุ๋มนะคะวันนี้นะคะ ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ ต้นที่สองนะคะ ตกแต่งได้สวยมากนะคะ decoration นะคะ นะคะพี่จุ๋มจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะสวยมาก ชอบไหม นี่นะคะ ต้นที่สามใหญ่มากค่ะ ต้นนี้มีอะไรเอ่ยเขา เขาตกแต่งด้วยอะไร นก โอ้ปีนี้ตกแต่งแบบ สวยมากนะคะ เมืองนี้ปีนี้นะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ พี่จุ๋มก็จะเดินกับครอบครัวอย่างนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ ก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่อากาศดีนะคะ ไม่หนาวมากนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ องศานะคะ ของประเทศอังกฤษทางใต้นะคะ ก็พี่จุ๋มก็จะพามาดูต้นคริสต์มาสนะคะ วันนี้เห็นแค่สามต้นใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าก็โชว์การตกแต่งนะคะ ในที่ต่างๆให้ชมนะคะสวยมากค่ะ
ตรงนี้เป็นตลาดนะคะ พี่จุ๋มจะพาเข้ามาดู ยังไม่เห็นเลยนะคะ ต้นคริสต์มาสเมืองนี้นะคะ น้อยมากค่ะ <laughs> วันนี้พี่จุ๋มจะ <coughs> ไปตามล่านะคะ หา ต้น Christmas tree ให้ให้น้องๆ พี่ๆดูนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ ช่วงนี้เทศกาลนะคะ แต่ที่นี่แถวทาง south นี่ก็จะมีน้อยหน่อยนะคะ ไม่เหมือนในลอนดอน แต่พี่จุ๋มก็จะพาไปดูนะคะ วันนี้ได้ two in one นะคะคุณน้องพี่พามาดูคริสต์มาส เสื้อคริสต์มาสด้วยนะคะ สวยมากค่ะเขามีตลาดเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ตลาดคริสต์มาสตลาดเลยค่ะ เหมือนงานปีใหม่บ้านเรานะคะ แต่ว่าจะแตกต่าง ที่การตกแต่งเท่านั้นเองนะคะเห็นไหมคะ ได้เลย นี่นะคะ อันนี้ ตลาดเขาจะมีไส้กรอกย่างเจอ เป็นอาหารโปรดของพี่จุ๋มนะคะ เขาเรียกว่า German sausage นะคะ Sorry.
You folded this.
นี่นะคะ ครอบครัวพี่จุ๋มก็จะมาเดินเล่นกันค่ะวันนี้ นานๆวันอาทิตย์นะคะ จะคุณแม่จะมีเวลานะคะมาเดินเล่นนะคะ กับครอบครัวนะคะ ที่บอกนะคะ วันอาทิตย์นี้เขาจะชอบมาเดินเล่นกันนะคนประเทศอังกฤษนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ ปีนี้พี่จุ๋มเห็นแค่ พาไปดูแค่สามต้น มีแค่สามต้นนะคะ ในเมืองโซลส์บรีที่เขาตกแต่งปีนี้ แต่ว่าตลาดนี้ตลาดคริสต์มาสนี่นะคะ ยังไม่ขึ้นเยอะนะคะ เมื่อกี้พี่จุ๋มพาเข้าไปดูแล้วนะคะ ก็อาหารไส้กรอกนี่เป็นอาหารดังนะคะ เป็นอาหารจากเยอรมันก็อาหารดังและอร่อยด้วย แล้วช่วงเขาจะมาขายช่วงช่วงหน้าหนาวช่วงคริสต์มาสนี้นะคะ แบบโรแมนติกนะคะมากเลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ พี่จุ๋มนะคะ ให้กำลังใจพี่จุ๋มหน่อยนะคะ พี่จุ๋ม UK นะคะ นานๆก็จะโผล่มาทีนึงนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนที่จุ๋มกลับเมืองไทยนะคะ quarantine นะคะ สิบสี่ วันนะคะ แล้วพี่จุ๋มจะทำวิดีโอให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ